สวัสดีครับ คำว่า reverse หมายถึงถอยหลังหรือหมุนกลับ REVERSE ออกเสียงว่า reverse เช่น reverse the car into that space ความหมายก็คือกลับรถเพื่อเข้าไปจอดในที่จอดรถนั้น reverse the car into that space. Reverse out of ใช้อธิบายการกลับรถออกจากที่ใดที่หนึ่งนะครับ reverse out of เช่น reverse slowly out of the space กลับรถออกจากที่จอดรถนั้นอย่างช้าๆ reverse slowly out of the space ข้อความเหล่านี้เป็นข้อความที่พนักงานรักษาความปลอดภัย บริเวณลานจอดรถควรจดจำไว้เมื่อมีชาวต่างชาติกำลังจะจอดรถนะครับ โดยตะโกนว่า reverse reverse โอ้โห ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ รับรองว่าเท่มากเลยนะครับ บางคนอาจจะเติมคำว่า back ครับ เป็น reverse back reverse back ซึ่งหมายถึงกลับรถหรือถอยหลัง แต่จะพูดแค่ reverse น่าจะพอแล้วนะครับ พูดตามผมนะครับ reverse ครั้งสุดท้ายครับ reverse.